สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ โดยขั้นแรกเปิดฝาครอบยางออกครับผม หลังจากนั้น ทำการดึงปลั๊กหลอดไฟออกครับผม เมื่อเราดึงปลั๊กออกไฟออกแล้ว ทีนี้หลอดไฟจะยึดกับอยู่สลักที่ล็อกอยู่อีกชั้นหนึ่ง ทีนี้เราทำการโดยการที่ว่า กดลงไปครับผม แล้วเลื่อน ออกไปทางขวามือสลักก็จะหลุดออกครับ เมื่อสลักหลุดออกแล้ว เราก็ทำการ ดึงหลอดไฟหลอดเก่า ออกนะครับผม แล้วก็ใส่หลอดไฟหลอดใหม่ เข้าไป เมื่อใส่เข้าไปแล้วเราก็ทำการล็อก หลอดไฟโดยสลักอันเดิมก็คือกดเข้าไปแล้วเลื่อนไปทางซ้ายมือนะครับผม ตัวสลักก็จะล็อกหลอดไฟ หลังจากนั้น เราก็ใส่ ขั้วหลอดไฟกลับเหมือนเดิม และใส่ยางครอบ กันฝุ่นกันละอองน้ำใส่กลับเหมือนเดิม เท่านี้ก็จะเป็นวิธีการ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าเรียบร้อยแล้วครับผม ยังไงสมาชิก Ecosport Fanclub ลองทำกันดูนะครับ